หรือว่าไม่มีมันต้องมีสิวะ
ไม่มี
เรียกฉันทำไม
เฮ้เฮ้ นี่ไงชีดำปีเลย
เฮ้ย มึงนี่หาเรื่องหาราว
ก็เขาเรียกฉันน่ะ
มาทำไม
ก็พี่เรียกฉันทำไมเล่า
พระองค์เห็นแล้วเป็นไงอะ
ไม่รู้กูนอน
เมื่อมอง เห็นหน้า นวลน้อง
อะไร ก้มแล้วเนี่ย
น่ารักเนาะ น่ารักอ่ะ
นี่
พี่นึกถูกต้องชะตา ไม่น่ายิ้มแย้มนึกรักการดัง อย่ากอดลวงนาง แก้หนาว ไม่น่าเธอสวย สับเสร็จ ประดุจ ดังเพชร น้ำพราว
เชิญเชิญพี่ค่ะฝ่าพระบาทเชิญเชิญพี่ค่ะ
เมื่อเห็นเขา มองจ้อง มอง
อืม
ภายใน รัง หวั่นไหว เขามองมา มีความหมายให้หวั่นไหว ใจสาว ศรรามเขาจ้อง มองจัง จึงหลบข้างหลัง หัวเรา
เมื่อมองดู จอมเจ้า ก็ทำให้เรา รู้เหตุ พระผู้ยิ่งใหญ่ ในประเทศ มาก่อกิเลส ยวนยาว โบราณเขากล่าว เอาไว้
พระองค์นี่ขยันสอดส่อง
หลบไปสิว่าไอ้สนธยา
ว่าดอกไม้
อย่ามองเยอะได้ไหมบอก
ที่งาม มันจะ มีพิษ มีนาม
มีมีมีเอสด้วย
พระองค์อย่าตาม ไปเฝ้า ถ้าหากถูกนาม มันตำเล็บ พระองค์จะเจ็บ ไม่เบา
ไอ้สนธยา
พระเจ้าข้าฝ่าพระบาท
เราแก้วฟ้าสั่งห้าม ไม่ให้ทหารทุกคนมีเมีย แล้วผู้หญิงคนนี้ นางเป็นใครกันวะ
เธอชื่อวราตรี เป็นน้องของเกล้าหม่อมฉันพระเจ้าค่ะ
สนธยา สนธยา
<laughs> น้องสาวเราว่าไอ้สนธยา ไม่อยากรู้มาก่อน ว่าขุนพลสนธยา มีน้องสาวหน้าตาสวยสดงดงามได้ขนาดนี้ ถ้ากูไม่มาที่นี่ กูแก้วฟ้าคงไม่มีโอกาสได้รู้จัก และน้องสาวของเอง มีงานการทำหรือยังวะไอ้สนธยา
ยังไม่มีพระเจ้าค่ะฝ่าพระบาท
ถ้าหากว่าเราแก้วฟ้า จะรับน้องสาวเอง ไปอยู่ในวังหลวง เองคิดว่ายังไงวะ
เกล้าหม่อมฉันขอน้อมรับพระเจ้าค่ะฝ่าพระบาท
<laughs> พี่ชายเป็นถึงยอดขุนพล ถ้าจะให้น้องสาว ไปเป็นนางข้าหลวงนางสนมธรรมดาทั่วไป เห็นทีจะไม่เหมาะสม เราแก้วฟ้าก็เป็นพ่อม่ายมานานแล้ว เอาแบบนี้ก็แล้วกัน ไอ้สนธยา
พระเจ้าค่ะ
เราแก้วฟ้า จะขอแต่งตั้ง ให้ราตรีน้องสาวเอง เป็นพระมเหสีเทียบพระที่เราแก้วฟ้ากันแล้วกัน
สนธยา สนธยา
<laughs> ไปกับเรา
สิ้นคำดำรัส พระองค์แก้วฟ้าก็พาราตรีหายไป
ข้าทำได้ แต่ก็อย่าอยู่เลยองค์แก้วฟ้า
เฮ้ย ไอ้ยัน
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย มึงทำอะไรของมึงเนี่ย
ลง
วางมีดก่อน ใจเย็น
พระองค์แย่งดวงใจกูไป กูจะไปประหารพระองค์ท่าน ปรงพระองค์พระชนพระองค์ท่าน
มึงจะบ้าไง
มึงคิดดีๆนะ เขาเป็นเจ้า ถ้ามึงฆ่าเจ้าแล้วใครจะปกครองเมือง และมึงคิดดูมึงเข้าไปในตำหนักวังในทหารกี่คน แค่ผู้หญิงคนเดียว
เออ
มึงเอาชีวิตไปเสี่ยงอนาคตมึงไปเสี่ยง
เพื่อน มึงฟังคำกูนะ สุริยนต์สนธยาสายันไอ้ย้อยไอ้ยืด
ถูกต้อง
สาบานว่าจะเป็นอาหารขององค์แก้วฟ้า แต่มึง จะมาฆ่าเจ้าเหนือหัวเพราะตัวของมึงเอง มึงไปกราบทูลเขาว่าอะไร ว่าเมียมึงเป็นน้องสาวเขา
ถูกต้องแล้ว
เฮ้ยน้องสาวมึงนี่ว่ากูเมา
มึงนี่ลืม
กูขอโทษกูเมา
มึงยังลืมเลย
มึงไปบอกเขาเองว่าเป็นน้องสาวของมึง และมึงมาโกรธมาเกลียวเขาไม่ได้
ถูกต้อง
มึงเป็นคนผูกมึงก็ต้องเป็นคนแก้ ดังคำโบราณเขามีไว้ว่า
ว่ายังไง
กิ้งก่าได้กัน เขาสอนเอาไว้ ว่ามึงนั้นต้องทำตามที่มึงนั้นผูกเอาไว้ มึงไปซะเถอะ ไปทำตามใจของมึง
ราตรี
โอ้โอดอีกแล้ว โอ้
โทษใครไม่ได้ บอกเป็นน้องสาวซะละ
สร้างความเสียใจให้กับเจ้าหนุ่มสนธยา
อ้าว ไปแล้ว
เพราะมึงอะ เพราะมึง
ติดตามรับชมการแสดงจากท้องเรื่องสุดแค้นแสนรักกันต่อครับพี่น้อง ย้อนกลับมาทางด้านเจ้าราตรี ชมบทบาทจากนางเอกปลายฟ้ากันต่อไปครับท่านผู้ชมที่เคารพ สมมติว่าตอนนี้เธอเข้ามาอยู่ภายในเมืองหลวงกับพระองค์แก้วฟ้าแล้ว
ทำไม ทำไมต้องเป็นเช่นนี้ด้วย
ราตรี เธอรู้หรือเปล่า ว่าเพียงครั้งแรกที่เราแก้วฟ้าได้พบหน้าเจ้า เจ้าเป็นหญิงคนเดียวเท่านั้น ที่เอาชนะใจของเราแก้วฟ้าได้ เจ้าทำให้เราแก้วฟ้า ลืมผู้หญิงคนเก่า ที่เคยทำให้ข้าแก้วฟ้าต้องอยู่กับความทุกข์มานาน เราดีใจที่ได้พบเจ้านาราตรี และเจ้าลาราตรีเจ้าดีใจหรือเปล่า ที่เราแก้วฟ้าได้มอบตำแหน่งพระมเหสี ให้กับเจ้า เจ้ารู้ไหม นับต่อแต่นี้ไป ผู้คนบนผืนแผ่นดินนี้ ไม่ว่าเจ้าต้องการสิ่งใดทุกคนจะหยิบยื่นมาให้กับเจ้า เว้นไว้แต่ดาวกับเดือนเท่านั้นราตรี ถ้าหากว่าจะไม่รังเกียจ หันหน้ามาคุยกับเราแก้วฟ้าดีๆเถอะนะ ราตรี
มองเห็นน้ำตาของนาง
นี่เจ้าร้องไห้เยอะเลยราตรี ทำไมล่ะ ทำไมเจ้าต้องร้องไห้ด้วย เจ้ารู้หรือเปล่า ว่าเราแก้วฟ้าเกลียดน้ำตาผู้หญิงมากที่สุด เพราะน้ำตาของผู้หญิง มันมีแต่ความหลอกลวง ทำให้ข้าต้องทุกข์ใจจนถึงทุกวันนี้ แต่เธอ ราตรี เธอเจ็บหรือเปล่า เราแก้วฟ้าขอโทษนะ เราขอโทษเราไม่ได้ตั้งใจ จะให้เป็นแบบนี้ เราขอโทษเธอต้องการสิ่งใด เธอบอกฉันมาได้เลยนะราตรี เธออยากจะได้อะไรก็บอกฉันมา ฉันจะหามาให้เธอทุกอย่างเลย แต่เธออย่าโกรธอย่าเกลียดฉันเลยนะราตรี เธอต้องการอะไรเธอบอกฉันมาได้เลยนะ หรือว่าเธอไม่ต้องการที่จะเป็นพระมเหสี เทียบพระที่เราแก้วฟ้า ใช่ไหมราตรี เธอบอกฉันมาสิว่าเธอต้องการอะไร เธออย่าเอาแต่ร้องไห้ เธอบอกฉันมาสิว่าเธอต้องการอะไร เธอบอกฉันมาสิว่าเธอต้องการอะไรราตรีเธอต้องการอะไร ทำไมเธอไม่บอกฉัน
ไอ้แมนเดี๋ยวเจ้าเห็น
เจ้าซาดิส
หลบมานี่เดี๋ยวเจ้าเห็น
ฉันมีความรักให้กับเธอฉันหวังดีกับเธอ แต่ทำไมเธอไม่ตอบฉันสักคำ ได้ ถ้าความหวังดีที่เรามีให้เธอไม่ชอบ ความตาย เราจะมอบให้กับเจ้า เราหวังว่าเจ้าจะชอบนั่นราตรี
ขอได้ชะ ขอได้ชะพระเจ้าค่ะ องค์แก้วฟ้า พระองค์จะทำอะไรพระเจ้าค่ะ
พระองค์จะทำอะไร
นางเป็นอะไร ทำไมนางไม่ตอบเราเลยสักคำหนึ่ง
เออขอเดชะ เรื่องคนนี้ที่พระองค์นั้นกำลังจะทำก้าท่านเห็นทันทีว่ามันไม่เหมาะนะพระเจ้าค่ะ พระองค์เป็นเชื้อหงเหมราช แต่จะมาฆ่าผู้หญิงคนนี้ ก็